ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม ที่ดินเลือกสวนไร่นาต่อจะพาทุกท่านเดินชมขอเพียงแค่ท่านบอกผมจะพาชมที่ดินดีๆติดเขาติดน้ำลำธารไฟฟ้าผ่านของเราก็มี ในเมืองนอกเมืองก็ดีให้ท่านนี้จงไว้วางใจบรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัยหรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิตที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานีสนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพาทุกท่านเดินชม บรรยากาศดีๆวิวสวยอยู่แล้วรวยให้ท่านวางใจ จะปลูกที่อยู่อาศัยหรือผ่อนคลายบ้านปลายชีวิตที่ดินแปลงเล็กแปลงใหญ่ไม่ไกลไม่ไกลอุทัยธานีสนใจโทรเลยครับพี่ต่อศักดิ์คนนี้ยินดีรับใช้ต่อจะพา เดินชม ต่อจะพา
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมต่อศักดิ์ครับ วันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ผมมีโอกาสพาท่านผู้ชมมาดูต้องบอกว่าเป็นที่ดินแปลงสวยนะฮะแล้วก็โดดเด่นในเรื่องของคลองน้ำสาธารณะ ซึ่งท่านผู้ชมได้ไปเห็นจากภาพมุมสูงมาแล้วนะฮะก็จะเห็นได้ว่าที่ดินแปลงนี้มีลักษณะรูปแปลงก็ถือว่าสวย มีหน้ากว้างถึง160 เมตรครับซึ่งวันนี้นะฮะผมอยู่ที่ตำบลหนองมะโมงนะครับอำเภอหนองมะโมงจังหวัดชัยนาท ที่ดินแปลงนี้นะฮะในเรื่องของเอกสารสิทธิ์นะครับเป็นโฉนดครุฑแดงเนื้อที่ไม่มากไม่มายครับท่านผู้ชม12 ไร่ 2 งาน 14 ตารางวา แล้วก็ขายในราคาถือว่าราคาที่ดีมากนะฮะแล้วก็ราคาไม่แพงเป็นราคาย่อมเยาในราคาไร่ละ 85,000 บาทเท่านั้นซึ่งที่ดินของเราในวันนี้นะฮะจากภาพมุมสูงที่ท่านผู้ชมได้เห็นไปนะฮะในเรื่องของทางสาธารณะณปัจจุบันเนี่ยเป็นลูกรังบดอัดมีลักษณะเป็น ทางที่มาพร้อมคลองน้ำคลองชลประทานบริเวณของด้านหน้าแปลงที่ดินนะฮะซึ่งก็จากภาพมุมสูงเนี่ยเราก็จะบอกว่ามีน้ำตลอดทั้งปีมันก็คงเป็นไปไม่ได้ แต่ก็ไม่ได้ขาดคลองซะเลยนะฮะจากภาพฝั่งตรงกันข้ามเขาก็ทำนาในตอนนี้นะฮะ เวลาฤดูน้ำนะครับหรือว่าช่วงหน้าฝนหรือว่าช่วงที่ชลประทานเนี่ยเขาปล่อยมาก็มีน้ำอุดมสมบูรณ์ครับแล้วก็คงจะเป็นความโชคดีสำหรับที่ดินแปลงนี้เพราะว่ามีในเรื่องของ มีลักษณะเป็นท่อลอดนะฮะสามารถที่จะดึงน้ำนะครับขึ้นมาใช้ประโยชน์ในแปลงที่ดินของเราได้เลยนะฮะไม่ต้องดึงข้ามคลองกันมา ก็ต้องบอกว่าที่ดินแปลงนี้นะฮะในเรื่องของน้ำท่วมเนี่ยไม่มีประวัติในเรื่องของน้ำท่วม สูงจากระดับน้ำทะเลอยู่ที่50 เมตรนะฮะก็ดูไม่ยากนะครับเพราะณปัจจุบันนี้ก็เป็นทุ่งนานะฮะแต่นาของเราในวันนี้เนี่ยก็ได้ทำการเก็บเกี่ยวไปแล้วนะฮะก็จะมีกลุ่มต้นไม้ด้วยกัน ประมาณ2กลุ่มนะฮะเราก็จะได้ไปด้วยแต่ต้นไม้นี่ก็ถือว่าไม่ใหญ่นะฮะก็มีลักษณะเป็นโคกเป็นเนิน ข้อดีสำหรับที่ดินแปลงนี้นะฮะก็คงจะเป็นในเรื่องของคลองน้ำสาธารณะแล้วก็ทางสาธารณะที่ผ่านอย่างบริเวณของหน้าแปลงที่ดินเนี่ยจะหันหน้าไปทางด้านของทิศตะวันตก160 เมตรนะฮะที่ติดทางสาธารณะเนี่ยเป็นลูกรังบดอัด ทางสาธารณะตรงนี้นะผมจะใช้เส้นนี้เป็นเส้นหลักที่วิ่งมาจาก สถานีตำรวจวังน้ำขาวนะครับท่านผู้ชมตามภาพที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่ตอนนี้นะฮะเข้ามาเนี่ยประมาณ2 กิโลเมตร ในเรื่องของข้อเสียนะผมก็ดูว่าในเรื่องของน้ำประปาแล้วก็ไฟฟ้าเนี่ยยังห่างแปลงที่ดินอยู่โดยประมาณ200 เมตรนะครับเมื่อกี้ผมพูดผิดหรือเปล่า ผมเข้ามานะครับจากสถานีตำรวจวังน้ำขาวเข้ามาประมาณ2 กิโลเมตรนะฮะห่างน้ำประปาไฟฟ้าอยู่ที่200 เมตรครับ ทางสาธารณะตรงนี้นะฮะสามารถที่จะวิ่งออกไปนะฮะเส้น4009 ออกไปวัดดอนใหญ่ ห่างจากอำเภอหนองมะโมงนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งอำเภอนะฮะที่มีทั้งโรงพยาบาลนะครับรวมไปถึงสถานีตำรวจตลาดสดเซเว่นซีเจเนี่ยประมาณ5 กิโลเมตร ห่างจากอำเภอวัดสิงห์ครับท่านผู้ชมอยู่ที่25 กิโลเมตรหรือว่าจะเป็นตัวเมืองจังหวัดชัยนาท40 กิโลครับ แล้วก็จะห่างจาก กรุงเทพนะท่านผู้ชมโดยประมาณ200 กิโลเมตรซึ่งตรงนี้นะฮะก็เป็นบรรยากาศหน้าแปลงที่ดินนะฮะซึ่ง ฝั่งทางด้านของต้นไม้ นะฮะที่จะมีลักษณะเป็นกลุ่มที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้นะฮะ ทางด้านนี้จะอยู่ทางด้านของทิศเหนือตลอดแนวนะครับจะอยู่ที่130 เมตร แล้วก็ส่วนทางด้านของจะมีลักษณะเป็นเส้นตัดตรงนะฮะตามภาพประกอบ260 เมตรนะฮะจะอยู่ทางด้านของทิศตะวันออก ที่ดินเนี่ยนะฮะก็อาจจะต่ำจากถนนนะฮะโดยประมาณเมตรเศษ ผมก็มองว่าเป็นเรื่องปกตินะฮะเพราะว่าที่ดินของเราเนี่ยก็ไม่ได้ขุดหน้าดินขายแต่อย่างใดนะฮะเพราะว่าในเรื่องของคลองน้ำหรือว่าคลองสาธารณะทางด้านหน้าเนี่ยเวลาที่เขามีงบประมาณการขุดลอกนะฮะเขาก็จะขึ้นมาปรับถมนะครับในเรื่องของทางสาธารณะทางด้านหน้า ออกมาจากแหล่งชุมชนนะฮะประมาณ 200-300 เมตรเท่านั้นนะฮะแต่บริเวณของแปลงที่ดินนี้ก็ตามภาพนะฮะจากที่ท่านผู้ชมได้เห็นเนี่ยก็ยังห่างบ้านคนอยู่พอสมควรนะฮะ ที่ดินสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับสำหรับผมมองว่าสามารถทำโคกหนองนานะฮะหรือว่าจะปลูกป่าปล่อยให้เช่าก็ได้นะครับกับที่ดินในเรื่องของราคาที่ไม่แพงนะครับในราคาไร่ละ 85,000 บาทเท่านั้น สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่กำลังมองหาที่ดินสักแปลงหนึ่งนะฮะแล้วก็เป็นราคาที่ดีแล้วก็ได้ในเรื่องของ ทางที่ดีนะครับในเรื่องของทางสาธารณะนะฮะรวมไปถึง เหมืองน้ำหรือว่าคลองชลประทานบริเวณหน้าแปลงที่ดินก็ถือว่าที่ดินแปลงนี้สามารถที่จะตัดสินใจซื้อได้นะฮะ สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจนะฮะติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างหรือว่าท่านผู้ชมท่านใดนะฮะต้องการในเรื่องของข้อมูลนะฮะสามารถแอดไลน์สอบถามเข้ามาได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างเอาละครับสำหรับวันนี้ผมต่อศักดิ์คงต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้พบกันครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ